สวัสดีครับผม พบกับ คลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับผมรีวิว บ่วงดีดบ่วงซิ่ง ดักหนู ดักพังพอนนะครับผม หนูเล็กเอาได้หนูใหญ่สบายพังพอนเอาอยู่นะครับผม นะครับ ไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับผม ของเราจะเป็น ที่ทำมาจากสายคลัตช์มอเตอร์ไซค์นะครับผม เนี่ยตัวนี้คือยังไม่เข้าหลักนะครับผม ยังไม่เข้าหลักนะครับ ตัวนี้มัดละ 100เส้นนะครับผม ท่านไหนจะเอาไปเข้าหลักเองนะครับผม เราก็มีจำหน่ายให้นะ เอาไปเข้าหลักเองนะครับผม ตัวนี้ของ เข้ามาแล้วนะครับ ปั่นมาแล้วนะครับผม ปั่นดีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ปั่น4เส้นนะครับผม ปั่น4เส้นก็จะมี3เส้นอยู่นะครับมันจะคะมานะครับ3เส้นกับ4เส้นส่วนมากจะเป็น4เส้นมากกว่านะครับ4เส้นมาปั่นเป็นเส้นเดียวนะครับผม นี่ครับทำจากสายคลัตช์มอเตอร์ไซค์นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยอ่าน มิดอะไร มิตซูอะไรนะครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผมสายคลัตช์มอเตอร์ไซค์นะครับผม เพราะใน1เส้นเนี่ยจะมีหลายเส้นนะครับ1เส้นเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ยมันจะมีเส้น ใหญ่มันนะครับเราก็ดึงเอาตรงนี้นะครับแกะเอาตรงนี้4เส้นแล้วก็มาปั่นนะครับผม มาปั่นเป็นเส้นเดียวนะครับ ปั่นเป็นเส้นเดียวนะครับผม ปั่นเป็นเส้นเดียวนะครับ4เส้นนะครับตัวนี้4เส้นปั่นมาเป็นเส้นเดียวนะครับผม แล้วทำดีดเอาไว้นะครับผม นี่ครับ นะครับการทำงานของมันนะครับผม การทำงานของมันนะครับบ่วงดีดบ่วงซิ่งนะครับ หนูเล็กได้หนูใหญ่สบายพังพอนเอาอยู่นะครับผม เนี่ยบางดีดนะครับ เราล็อกให้มันดีดช้าดีดเร็วก็ได้นะครับบางคน บอกว่ามันดีดเร็วมันโดนลมโดนอะไร มันมีวิธีปรับนะครับผมเนี่ยผมเคยบอกทุกคลิปนะครับวิธีปรับ แต่เราบ่วงก็ประมาณนี้นะครับป๋องกาแฟกว่าๆนะครับวงกลมนะครับแล้วแต่ สะดวกนะครับ ป๋องกาแฟกว่าๆนะครับรู้คือเอากระป๋องกาแฟนะครับบอดี้เวอร์ดี้นะครับเข้าไปหลวมๆหน่อยนะครับไม่ต้องคับก็ได้ป๋องกาแฟปกติมันจะทำประมาณเท่านี้ ครับตัวนี้ทำดีดช้าดีดเร็วได้นะครับผมโดยที่การเราหักมุมตรงนี้นะ หักมุมตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันเป็นองศาแบบนี้นะครับ ให้เป็นองศาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลยครับเนี่ย ตรงองศาตรงนี้มันจะค้ำไว้นะครับผมโดนลมโดนอะไรไม่ให้ดีดนะครับนอกจากหนู นะครับเดินผ่านเพิ่มมันก็จะดีดไปเลยนะครับผม นะครับ เราล็อกได้นะครับไม่ให้ดีดเร็วไม่ให้ดีด อยากให้ดีดเร็วดีดช้าเราก็ล็อกได้นะครับผม เนี่ยจะให้มันดีดล็อกช้าไอ้ดีดช้านะครับคือไม่ใช่ดีดช้าคือ มันโดนลมโดนอะไร นะครับมันจะไม่ดีดนะครับผม นอกจากหนูนะครับ หรืออะไรเดินผ่านนะครับ มันจะดีดนะครับผม นี่เราต้องหักมุมตรงนี้นะครับ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะหักมุมเราใส่ก่อนนะครับ ใส่หลักก่อนนะ ใส่หลักก่อนนะครับ ใส่หลักก่อนนะครับ ท่านไหนที่จะเอาไปใส่บ่วงเองนะใส่หลักเองนะครับ มีจำหน่ายให้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ ปีกายที่ทำไม่ทันนะครับ ปีนี้ก็ตอนนี้มันมีอยู่ 2,000 นะครับ 2,400 เส้นนะครับ มัดละ100เส้นนะครับ ตัวนี้1มัดนะครับ100เส้น1มัด500 บาทนะครับผม ทำดีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำดีดทุกเส้นนะครับรับประกันนะครับผม1มัดนะครับ มี100เส้น500 บาทนะครับ รวมเก็บปลายทางนะครับผม หรือท่านไหนที่ เอาสำเร็จเลยทำดีดเลยก็มีนะครับ ทางค่ายเราก็ทำจำหน่ายนะครับ ทำแบบนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมเน้นนะครับ ท่านเนี่ยเอาไปใช้เองนะครับ ให้หมุนตรงนี้หมุนนะจะหมุนไอ้ ตีเกลียวเยอะนะครับ เอาสัก 3-4 เกลียวก็พอนะครับ หมุนเข้าหลักนะครับแล้วเข้าหลักนะครับพอให้มันอยู่นะครับ พอไม่ให้บ่วงมันขยับได้ก็พอนะครับ เนี่ยพอไม่ให้มันขยับได้ก็พอนะครับ ถ้าเราไปหมุนเกลียวแน่นๆนะครับหมุนเกลียวแน่นเนี่ยเวลามันติดหนูหรือติดพังพอนนะครับ เวลามันดิ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับดิ้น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 เนี่ยตัวที่เราตีเกลียวเนี่ยตีเกลียวเยอะนะครับ ตีเกลียวแน่นเกินไปมันจะทำให้หักตรงนี้ได้นะครับ มันทำให้ตรงนี้หักได้นะครับ ที่เราพันไว้ตรงนี้นะครับ เราเอาคีมนะครับผม เอาคีมเข้าหลักนะครับ หมุนเนี่ยประมาณสัก3 หรือ 4 รอบพอให้มัน ตึงๆมือพอให้มันไม่ให้มัน เลื่อนไปเลื่อนมาระหว่างตรงหลักก็พอนะครับ ถ้าเราหมุน เกลียวแน่นเกินไปเวลาติดหนูใหญ่ๆหรือบางพรอ่ะเวลาดิ้นไปดิ้นมาตรงนี้มันจะขาดก่อนนะครับ ส่วนมากตรงนี้มันจะขาดนะครับ เน้นนะครับห้ามไม่ต้องหมุนพอตึงๆมือพอให้มันอยู่ระหว่างหลักไม่ให้มันลูดขึ้นลูดลงก็พอนะครับ ท่านไหนที่เอาอยากได้พร้อมหลักเราก็จะเข้าหลักให้นะครับผม หลักทางค่ายเราจะเป็นประมาณ50 เซนนะครับ50 เซน นะครับ50 เซนนะครับผม49 50 เซนนะครับ ก็ประมาณ ครึ่งวานะครับเหลือๆเลยนะครับ แต่บางเซตมันจะเป็น60 เซนนะบางเซตนะยาวยาวมากเลยนะครับ60 เซนก็มีนะครับ แล้วแต่ไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย55ใน58นะครับประมาณนะครับผมตัวนี้ว่าเหลาเวลาเหลามันจะไม่เท่ากันนะ ตัด นะครับผม ถ้าเอาแบบที่เอาไป ปักเอาไปดักได้เลยคือมันมีอยู่2เซตนะครับเซต30 หลังกับ50 หลังนะครับผม คือนอกเหนือจากนั้นไม่มีนะครับ มันจะมีแค่เซต30 หลังกับ50 หลังนะ30 หลัง350 บาทนะครับ30 หลัง350 บาท ถ้า50 หลังนะครับ ถ้า50 หลังนี่450 บาทนะครับ ครับ50หลังนะครับที่เอาไปเสียบไปดักได้เลยนะครับคือ50หลัง450บาท30หลัง350บาทมันจะมี2เซตนะครับ บางท่านว่าถามว่ามันตกหลังละกี่บาทคือเราคำนวณค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันเฉลี่ยค่า ต่อหลักกี่บาทนี่มัน ไม่รู้ว่าจะเฉลี่ยยังไงก็หารเอาเองนะครับ30หลัง350บาทก็ตกหลังละ10บาทนะครับ ถ้าเป็น50หลังมันจะถูกลงหน่อย50หลังจะ450บาทตัวนี้มันรวมเก็บปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะหลักเราค่อนข้างยาวนะ หลักของข้าวยาวนะครับผมค่าส่งมันจะแพงหน่อย เราจะไปตีเป็นเราจะไม่ตีว่าหลังละเท่าไหร่นะครับเราจะขายเป็นเซต30หลังกับ50หลังนะครับผมเพราะว่าค่าส่งมันจะแพงเพราะมันหนักครับ เพราะไม้เราจะเอาไม้ เขาเรียกไม้ภาษาอย่างไม้กล้านะครับไม้อย่างดีนะ ไม้ไผ่อย่างดีนะครับ ไม้ไผ่แก่นะครับเราไม่ได้เอาไม้ไผ่อ่อนมาทำให้นะครับไม้ไผ่ แก่นะครับ เนี่ยเราจะเกตอยู่ป้องมันนะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ไม้ไผ่อ่อนมันจะเป็นสีขาวๆนะ เราเน้นไม้กล้านะครับ ไม้แข็งๆนะไม้แก่นะครับไม้ไผ่แก่แล้วครับ มันจะหนักครับ เราก็เลยขายเป็นเซตนะครับไม่ได้ขายเป็นหลังนะครับ30หลัง350บาท50หลัง550 50หลัง450บาทนะครับ หรือท่านในจะเอาไปเข้าหลักเองนะครับ เราท่านมีหลักอยู่แล้วหรือท่านจะเอาไปเหลาหลักเหลาเองแล้วก็เอาซื้อตัวนี้ไป เราก็มีขายให้นะ เนี่ยมัดละ5มัดละ100เส้นนะครับ500บาทนะครับผม จากปีที่แล้วทำไม่ทันนะครับปีนี้ ใครที่พลาดนะครับหรือใครจะเอาไป อยู่ได้นานครับ อยู่ได้นานเป็นปีครับเพราะว่ามัน สายคลัตช์มอเตอร์ไซค์เขาจะมีอะไรเคลือบมาเลยไปแล้วนะครับ มันจะไม่เข้าสนิมง่ายนะครับ นอกจากเราเอาไปโดนน้ำโดนฝนนะ มันจะเป็นขี้เกลือนะครับก็ไม่ใช่ว่าถึงกับการเข้าสนิมนะเป็นขี้เกลือนะครับ นะ เอาซื้อไปไว้ได้เลยนะครับช่วงนี้ มีพร้อมขายนะครับมีพร้อมจำหน่ายไม่ต้องรอคิวนะมีพร้อมนะครับเอาท่านเอาไปซื้อไปเลยนะครับหรือเอาไปจะเอาไปเหลาหลักใส่ปีหน้าก็ได้ครับไม่เข้าสนิมแน่นอนนะครับ อย่าเอาไปตากฝนตากแดดก็พอนะครับ ฝากด้วยครับผมบ่วงดีดบ่วงซิ่งดักหนูดักพังพอนนะครับ หนูเล็กได้หนูใหญ่สบายพังพอนเอาอยู่ครับผมโทรเข้ามาสอบถามในเบอร์นี้ได้นะครับผม ทางค่ายเราจะเน้นโทรศัพท์นะครับจะไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปตอบในใต้คลิปนะ จะเน้นให้โทรเข้ามานะครับผมบางครั้งเราไม่ได้เราพิมพ์ไม่ถนัดนะครับพูดตรงๆพิมพ์ไม่ถนัดนะครับเราเน้นโทรมาเลยครับผม ฝากด้วยครับผมบ่วงดีดบ่วงซิ่งดักหนูดักพังพอนครับผม ค่ายขี้เมา ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นสินค้าอะไรดีๆ มาให้ท่านเลือกซื้อเลือกชมนะครับผม ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เป็นติดติดดับดับๆบอกว่า